ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับคลิปวิดีโอที่ 3 ของวันนี้นะ ซึ่งเราเลือกเป็นเกม Dragon นะคะ Dragon Treasure นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็น EP 3 นะคะที่เราจะกลับมาย้ำอีกนะคะ ทุกคนบอกแล้วว่าเกมนี้แตกง่ายไม่ต้องคิดอะไรยากเลยนะคะวันนี้เนาะพกทุนมาที่2,000 กว่าบาทนะ ก็เงินจากที่เราเล่นตอนนั้นนะ ขอปรับ bet ไปเลยนะคะที่ 50 บาทกดเป็นแบบ auto นะคะทุกคน โอ้โห สายฟ้าเข้า ยังไง โอ้โห ดอกเดียว แตกโคตรโหดเลยทุกคน โอ้โห 150 เท่าทุน โอ้โห แตกยากอยู่นะ เฮ้ย ตัวหยกเขียวมาแล้วนะ ยังไง ยังไง โอ้โห ลูกพิเศษเข้านะ มาทุกคน บอกเลยว่าเกมนี้นะคะ ต้องใช้สูตรในการปั่นแบบ auto นะ ถ้ากดเองคือเหนื่อยมากๆ โอ้โห ดอกเมื่อกี้ได้โคตรเยอะเลยทุกคน โอ้ โห โอ้โห 2,350 บาทเลยเนี่ยค่ะทุกคน แต่เราจะขอไปต่ออีกสักหน่อยนะ อยากได้ตัวเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าฟีเจอร์ free spin นะคะทุกคน แตกหน่อยๆดิ เงินลดแล้วเนี่ย มาว่ะ บอกแล้วเกมนี้เล่นง่ายไม่ต้องคิดอะไรยาก กดยังไงก็ได้ตังค์นะคะ เกมนี้ในเว็บซูเปอร์นะ ค่ายจิวรี่นั่นเองนะทุกคน สูงสุดของเกมนี้น่าจะอยู่ที่คูณพันกว่านะ อีก2ลูก โอ้โห พอดีเป๊ะ ยังไง โอ้โห หมดแล้วนะคะ ได้มาคูณ2นะ โอ้โห 500คูณ2เป็น 1,000 บาทเลยนะทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะทุกคน หรือเราจะลองไปต่อดี เอายังไงดีทุกคน เอายังไงดี อะ ลองกดสักหน่อยนะ เอายังไงดี อุ๊ย เสียดายเงินอะ ไม่กล้าเล่นต่อ แต่ก็อยากเล่นอะทุกคน อะ ลองสักนิดสักหน่อยนะคะ กดเองแม่งเลยนะทุกคน เบ็ด50 บาทนะคะ โหมดเร่งความเร็วอ๋อตัวเทอร์โบนั่นเองนะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะสมัยก็ขอเอากำไรแค่ 2,000 กว่าบาทก็พอนะคะทุกคนใครที่ เล่นแล้วได้เงินนะคะก็ควรที่จะเลิกเล่นนะอย่าไปเล่นต่อนะคะเดี๋ยวทางเว็บเขาจะดึงเงินเรากลับนะคะนี่ก็คือข้อที่สมัยใช้เป็นประจำต้องจำให้ขึ้นใจว่าได้เงินแล้วห้ามเล่นต่อนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอตัวไปถอนเงินก่อนนะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดซับนะ